ครูเนี่ยคือจับไงครับนี่เวลาเธอเริ่มต้นมุมงาน มุมเดินเลือกที่เราพูดกันให้เราจะให้ถนัดนี่ ไอ้ชิ้นงานไอ้สายเนี่ยมันจะถ่วงน้ำหนักเราก็ หาอะไรเกี่ยวไว้เวลาเข้าห้องเชื่อมก็เกี่ยวสายไว้ จับตั้งมุมงานตำแหน่งที่ต้องการเชื่อมสมมติเราต้องการเชื่อมตรงจุดก็แล้วแต่ในจุดนี้จับไปเลยครับมุมงานนี่เห็นไหมนี่มุมงาน มุมเดินลวดเธอจับยังไงก็ได้จับในมุมงาน มามุมเดินลวด แล้วก็เอามือเราจับเอามือเนี่ยวางเข้าไปเลยไอเนี่ยมันเป็นเคล็ดที่สำคัญมากเลยการจับลวดเชื่อมเธอเอียงไป เธอจับเอียงตรงเนี้ยมือเธอเอียงแต่ตรงนี้ยังตำแหน่ง ขนานกับตัวเราเราดูสองเธอว่าเธอเอียงไปทางไหนแล้วเธอรู้มันถนัดที่สุดของเธอบางคนอาจจะเอียงอย่างนี้ บางคนอาจจะเอียงอย่างนี้ให้รู้สึกว่าไหล่กับตรงนี้เธอเป็นมุมที่เธอถนัดของเธอ ไม่เท่ากันทีนี้มันอยู่ที่ความยาวของแขนของเธอ นั้นเธอต้องดูว่าแขนเธอมันยาวขนาดไหนเธอก็กำหนดเอาเองแต่ว่าทั้งนี้นั้นให้ดูอะไรเป็นหลักครับมุมงานกับมุมเดินต้องขนานกับตัวเธอทันทีเวลากูถามตอบได้ครับไม่เป็นไรปกติไม่ต้องเป็นซีเรียส นะ โอเคไหม
ใช่ครับ
นะพอได้เรียบเธอก็ค่อยมาเริ่มเตรียม จังหวะที่หนึ่งยกขึ้นมาให้ห่างขึ้นมานี่จังหวะเตรียมงานนะครับหนึ่ง ยกขึ้นมาให้สูงห่างขึ้นไปผิวงานเท่าไหร่ครับ
5 มิล
5 มิล ยก1 2 3 4แต่จริงถ้าเธอเชื่อมอีกจะ1 2 3 4กดลงมานิดนึงถ้ากูขยายให้มันสูงขึ้น1 2 3 4กดมาอย่างนี้แต่จริงเราเคลื่อนนิดเดียวนะนี่กูแค่ยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพขยาย1 2 3แล้ว4ต้องกดลงตำแหน่งเดิมแล้วก็หยุดเติมน้ำลงฮะดูตรงนี้ไม่ให้มันมีฟอง หรือมีฟองน้อยที่สุด แล้วก็ดูขนาดแนวเชื่อมนี้ให้มันดูแป๊บเดียวเวลาที่เธอ1 2 3 4พอปั๊บกดลงไปแป๊บเดียวสลับตาดิเต็มแล้ว ถ้ากูทำเติมจริงก็จะเป็น1 2 3 4เสร็จ1 2 3 4เสร็จ แล้ว แค่นั้นเองงั้นเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดู เตรียม2เคาะ3ยกสูง4กดลงมาเติมน้ำโลหะ นี่คือการเริ่มต้นน้ำที่มันเป็น step ของมันถ้าจะทำได้ดีเดี๋ยวก็ได้แนวเชื่อมที่ จะดีไม่ดีก็อยู่แบบตัวอย่างตัวนี้อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้ระยะอาร์คที่ถูกมันก็จะสวยแบบนี้วงกลมแบบนี้ ถ้าเธอใช้ระยะอาร์คผิดแนวเชื่อมก็จะเป็นอย่างนี้ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม ถ้าเธออาร์คถูกเธอได้แนวเชื่อมสมบูรณ์แบบแบบนี้ โอเคคุณจะเริ่มสาธิตนะ งานก็ต้องขนานกับตัวเราลวดเชื่อมขนานตัวเราเอาเตรียมงานไว้เลยครับทุกคน วางมาเลยเอาครูบอกบางนะเอาหน้ากากลงแล้วนะครับหนึ่งเตรียมกูยังไม่ได้บอกบังวันที่สองบอกบังบังเลยนะ วันที่หนึ่งเตรียม สองบัง สามเคาะแล้วกดลงไปเห็นไหมครับ นักเรียนบอกครูด้วยว่าหยุดเติมหรือยังอ้าวหนึ่งเตรียม
หนึ่งเตรียม
สองเคาะสามยกสี่กดลงมาทันไหมครับ เอาใหม่หนึ่งเตรียม สอง เคาะสามกดลงมา ทันไหมครับ เอาใหม่หนึ่ง
หนึ่ง เตรียม
เตรียมสอง
เคาะ
เคาะสามยก เอาใหม่หนึ่งเตรียมสอง
สี่เตรียมสองเคาะ
เคาะสามยกสี่กดลงมา นี่จบแป๊บเดียวการเติมมันจบแป๊บเดียวแหละ เราลองเคาะดูแนวเชื่อมที่ว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับใกล้เคียงกันไหมแบนไหม ดูนั้นเทียบแบนไหม ตรงนี้ถามครูถามที่ว่า5จุดอันไหนสวยที่สุด
อันห้าล้น
จุดนี้ สมบูรณ์ได้ขนาด5 ถึง 7 5 ถึง
5 ถึง 7
7เนี่ยจุดที่ได้5 ถึง 7อันนี้เล็กไปเติมเร็วไปเติม เร็วไปค่อยๆค่อยๆปรับความเร็วให้มันช้าลงช้าลงช้าลงจากเร็วช้าลงช้าลงช้าลง สมบูรณ์ที่คือจุดนี้ แล้วเธอต้องจับเอาไว้ว่าไอ้จุดนี้มัน เติมไปเมื่อกี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ อ่ะลอง ถ้าเธอจำได้ เดี๋ยวเธอเดินแนว5จุดนี้เธอก็จะง่าย ถ้าเธอยังแก้ไม่ได้5จุดนี้ก็ ไป5จุดต่อไป ใช่ไหมอ้าวดูบัง มาไม่กดเติมได้ยังบอกกูเร็ว
ได้แล้วครับ
ถูกมากถูกมากบัง ทุกคนบอกคุณว่าได้ยัง
ได้แล้วครับ
สวยมากคนนี้คนตอบบัง ได้เปล่า บัง เก่งมากบัง นะอาจจะเป็นฟองนิดๆตอนเริ่มต้นกูก็เป็นเหมือนกันนิดๆใช่ไหมเพราะว่าเราต่อไปจะปรับลองเคาะดูแนว จะบอกกูเรียกโอ้ จะเห็นว่าโอเคเรามาดูกัน
ต่างกันเลย
ตอนนี้ดูแนวอันนี้ไม่ได้ 5 ถึง 7 มิลอันนี้ดูแนวนี้เป็นไง5 มิล5 มิลกว่าอันนี้ไม่ได้
ส่งหลังท้าย
นี่ไม่ได้สาม
เอ็กไปเลย อันนี้สวยเลยสวย
สวย
ส่ง
มากอันนี้ก็
สวยมาก
หลัง
สวยมาก
เพราะอันนี้มันเร็วไปไงอันนี้
มีสวย4 แนว
อาจารย์เร็วไป
ใช่
แนวกลางไม่ผ่าน
ใช่
อันนี้เร็วไปนิดเดียวทั้งที่ไฟทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่การเติมตัวนี้มันเร็วไปเท่านั้นเอง
ส่งหลังท้าย ส่งหลังอ่ะ
อันนี้ พอดี5 มิล5 มิล6 มิล6 ถึง
อืม
7 มิล6ถึง 7 มิล ถ้าเธอทำได้อย่างนี้เธอก็จะผ่านเดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวกูจะสาธิตให้ดูว่าจากที่เธอรู้จุดตรงนี้เราจะมาเดินแนวเชื่อม เดินแนวเชื่อมตรงนี้หัดเดินแนวเชื่อมตรงนี้ ว่าเป็นยังไง เอาจุด1 2 4 5มาหัดเดินกัน อย่าลืมนะครับเริ่มต้นอาร์คทำไงครับให้จะดูรอบที่3เนี่ยเริ่มต้นอาร์คอย่าลืมหนึ่งเต
เตรียมสอง
รียมมุมลวดเชื่อม ให้ได้เว้นระยะห่างพื้นผิวให้ได้ ระยะอาร์คได้ตำแหน่งตรงจุด3.1ตำแหน่งตรงจุด
ออกตำแหน่งก่อน
มุมงานมุมเดินลวด แล้วก็ถึงเอาหน้ากากมาบังค้างเอาไว้ อันนี้จะเป็น2 3 4เลยทีนี้พอหน้ากากบังอ้าวบัง2 3
พอแล้วครับ
วันนี้มาต่ออย่างนี้อ้าว2จะเล่นอ้าวบัง2 3ท่องไว้ในใจเลยให้มี2 3 4พอบังพอบังก็2 3 4เลยนะครับบัง2 3
สองสามสี่ พอ
มาต่อมาบังงี้1ใหม่ขยับมาแล้วก็บัง2 3มาต่อไปขยับมาช้าๆบัง2 3อย่าลืมท่อง2 3 4ไว้พอ1ไม่ต้องท่องแล้ว พอจะทำข้อไปเรื่อยๆแนวเชื่อมจะเป็นไงดูแนวครั้งที่3เดี๋ยวพอเสร็จให้ทำความสะอาดเลยนะแบบนี้ พอเธอคล่องงานแล้วถึงเป็นไงครับทีนี้ ทุกคนดูครับเป็นไงบ้าง สมบูรณ์ไหมครับทีนี้ โอ้ขนาดได้เลยได้หมดเลยอยู่ที่ 1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่เราฝึก
ใกล้เคียง
ได้หมดแหละแต่กี้ยังไม่ได้มากมันอันนี้สมบูรณ์แหละถ้าจะแก้ปัญหาได้เธอก็จะเดินแนวเชื่อมได้ทั้งขนาด5
ได้หมดทั้งแนว
ถึง 7แนวเชื่อมกลมใส แบบนี้นี่คือการฝึกเริ่มต้นอาร์ค บทเรียนบทที่1ทีนี้มาดูว่าเดี๋ยวกูจะเอาจุดเริ่มต้นอาร์คมาเดินแนวเชื่อมให้ดูที ว่าเป็นยังไงแล้วเธอได้ตรงนี้ได้ปั๊บเดี๋ยวเธอเดินแนวเชื่อมที่บอกเคลื่อนแล้วก็จุด speed เปลี่ยนไปจากเดิม1จุดมาเป็น2จุด